ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับห้องนอนน่ารักมากบรรยากาศ Decor do โฮสเทลเรากำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปอีกฝั่งหนึ่งไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศเหมือนบ้านนะฮะทุกคน เราจะไปทางสะพานตากสินกันนะครับเพื่อจะไปบางรักนะครับแถวๆนั้นเพื่อจะกลับบ้านสุขุมวิทครับ นี่ฮะทุกคน บรรยากาศนะฮะ
โอ้ยไม่ไม่ออกมาเยอะอย่างนั้นหรอกครับนิดหน่อย
นี่คือ เอ่อโฮสเทลนะฮะ Decor do โฮสเทลน่ารักมากทุกคน บรรยากาศกันเองเหมือนอยู่บ้านนี่ฮะเข้ามาในซอย สิบสี่ทับหนึ่งเจริญนครเดี๋ยวเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งนู้นจะได้เห็นภาพชัดมุมสวยๆนะฮะไม่ไกลจากที่นี่เลยทุกคน นี่ฮะเราก็เดินออกมาจากซอย สิบสี่ เจริญนคร สิบสี่ทับหนึ่งทุกคน อยากให้ทุกคนมากรุงธนบุรีฝั่งธนเยอะๆมาไอคอนสยามมาดูน้องเอ่อ บี ที เอส สายสีทองมาหาของกินอร่อยๆหลายๆร้านเลยแล้วก็ เอ่อบรรยากาศของไอคอนสยามเขาจะไม่เหมือนห้างทั่วไปนะแล้วก็จากเนี่ยฮะ Decor do โฮสเทลก็ไปไหนสะดวกข้ามฝั่งไปเนี่ยฮะก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วทุกคนเป็นสะพานตากสิน ซึ่งก็จะมีรถไฟฟ้าคู่ขนานเดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาให้เห็นเห็นกันเลยว่าข้ามถนนตรงนี้ไป เลี้ยวขวาก็จะมีทางข้ามลอดใต้สะพานตากสินเลยค่ะเป็นถนนแล้วก็ทะลุเดินทะลุสวนป่า เฉลิมพระเกียรติไปก็จะแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ข้ามฝั่งไปบางรักตรงนั้นง่ายดายมากๆเลย นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศห้องนะฮะ สวยๆค่ะ บอกต่อให้โลกรู้ว่าเห็นไหมนี่สวนป่าเดินไปก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วและไอคอนสยามก็นี่เองทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหม ถนนกรุงธนบุรี และไปตรงนี้ก็บ้านขาหมูนี่ฮะเราจะลอดสะพานเนี่ยไปในสวนทะลุนี้เลยทุกคน ทะลุฝั่งนี้เลยนะฮะไป มีห้องหลากหลายนะครับทุกคนมีความเป็นส่วนตัวมากๆไป เราข้ามไปฝั่งนู้นกันจะไม่ไปไอคอนแล้วนะฮะ ตรงไปเลยฮะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยปะ นี่นะครับสะพานตากสินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเดินเข้าทะลุสวนป่าเฉลิมพระเกียรติเลยตรงไปนี้เลยเข้าไปในสวนเลยครับ ทุกคนสวนป่าเฉลิมพระเกียรติฮะนี่ฮะซอยเจริญนคร สิบสี่ทับหนึ่งที่เราออกมาเมื่อกี้แล้วก็ไอคอนสยามเห็นไหมฮะนิดเดียวประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เมตรนี่คือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสะพานสาทรนั่นเองซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่หกของประเทศนะครับทุกคนเราจะเข้าไปที่สวนป่าเพื่อทะลุเพื่อจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยที่ไม่ต้องเอ่อขึ้นขับรถลงไปนะเราจะเดินข้ามครับทุกคน นะฮะซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ทรงมาเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้ ยี่สิบห้า นะฮะเป็นปีที่ครบสองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะสะพานแห่งนี้เห็นไหมฮะคน เราไม่ต้องขับรถฮะเราจะเดินข้ามไปเห็นไหมแล้วก็สวนป่าแห่งนี้จะเปิดตั้งแต่ตีห้าปิดสามทุ่มทุกคนเนี่ยฮะมีคนมาเล่นตลอดเวลาและบรรยากาศโรแมนติกมากๆทุกคน อยู่ใกล้กับ Decor do Hostel นะฮะใกล้กับไอคอนสยามใกล้กับบ้านขาหมูแกงใต้ที่อร่อยที่สุดมีความสุขคาเฟ่สาขาที่ดีที่สุดในสองสาขาที่เราไปมานะแต่มีสาขาที่ดีสุดอีกเจ้าหนึ่งก็คือเอ่อที่พิษณุโลกก็คือมีความสุขคาเฟ่บริการดีมากคือบางคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมสาขาอื่นไม่ดีก็บางสาขาบางทีเราเข้าไปทักไปทายไปไปซื้อบริการประมาณนี้ของดื่มเมนูบางทีพนักงานหรือว่าเจ้าของสาขาเขาก็ไม่ได้ที่จะคุยให้มันรู้สึกว่าเขาบริการดีจริงไง เราก็จะบอกเฉพาะสาขาที่ดีๆอุ้ยเนี่ยผู้ชายเล่นตะกร้อกันนะฮะ นี่ฮะ ใครจะเดินเจอมาเจอผู้ชายเซ็กซี่เล่นตะกร้อก็ที่นี่ก็มีนะฮะ นี่ฮะออกกำลังกายร้านออกกำลังกายก็มีฮะทุกคน นี่ฮะหุ่นดีๆล่ำๆก็มาฮะทุกคนจะ นี่นะฮะคนนี้หุ่นดีไหมฮะ ก็มาดูเขาออกกำลังกายกันทุกคน นี่ฮะ เล่นตะกร้อกัน นะฮะตรงนู้นก็เป็นบอลตรงนี้ก็เป็นฟิตเนสนะฮะเดี๋ยวนี่ฮะแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมเราจะขึ้นบันไดตรงนี้แล้วก็ข้ามฝั่งไปนะฮะทุกคน นี่นะฮะสวนป่าเราเดินออกมาทางนี้ถูกไหมฮะเราก็จะเห็นท่าเรือ นะฮะตากสินแล้วเราก็กำลังจะขึ้นสะพานนี่ฮะแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานตากสินที่รถผ่านจำได้ไหมครับทุกคนนี่คือสะพานอย่างที่บอกแห่งที่หกนะฮะส่วนถนนที่เราข้ามมาอยู่ตรงด้านหน้าไอคอนด้านหน้าโรงแรมเอ่อ Decor do Hostel อ่ะเรียกว่าถนนเจริญนครซึ่งสร้างในสมัยที่เรียกว่าอะไรสร้างกรุงอ่ะเนาะเป็นเชื่อมต่อระหว่างไปบุคโลไปดาวคะนองอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อก่อนเขาจะตั้งชื่อว่าเป็นสภาเอ่อถนนมไหสวรรค์เพราะว่านายกเทศมนตรีสมัยจังหวัดเป็นจังหวัดธนบุรีไงทุกคน เขาจะให้เกียรติปรากฏท่านก็บอกว่าไม่ต้องมาให้เกียรติฉันเอาชื่อเจริญเจริญนครจะได้ล้อไปกับชื่อของเจริญกรุงของกรุงเทพเมื่อก่อนมันเป็นจังหวัดธนบุรีก็เลยเราจะได้มีจังหวัดถนนเจริญ นครในขณะที่กรุงเทพมีเจริญกรุงถูกไหมฮะก็เลยโอเคก็เลยตั้งชื่อว่าถนนเจริญนครแต่ตอนหลังเอ่อเจ้าพระยามไหสวรรค์เนี่ยนายกเทศมนตรีกรุงธนบุรีจังหวัดสมัยนั้นนะนะฮะก็มีการตัดถนนอีกถนนหนึ่งขึ้นมาเชื่อมต่อถนนเจริญนคร กับอีกฝั่งหนึ่งอะนะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าถนนมไหสวรรค์เพื่อเป็นเกียรติท่านจนได้ทุกคนทุกวันนี้เราก็เลยมีชื่อถนนทางอันนี้เห็นไหมฮะ แม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปโรงแรมแชงกรีล่าฝั่งนั้นก็จะเป็นบางรัก แล้วก็วัด <coughs> นี่ก็เป็นวัดยานนาวาทุกคน นี่เห็นไหมฮะทองทองเนี่ยอยู่ติดกับวัดยานนาวาเลยทุกคนสวยงามมากนี่คือทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปนะฮะทุกคนแล้วก็เดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน นี่ฮะเราขึ้นมาตรงสะพาน ตากสินเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเล่นตะกร้อกันเมื่อกี้ไง นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะรถไฟฟ้าผ่านไปแล้วเห็นไหมครับ แม่น้ำเจ้าพระยา สวยไหมครับ เห็นไหมฮะ สวนป่า เฉลิมพระเกียรติ เนี่ย เขาเล่นตะกร้อกันข้างล่างเห็นไหมฮะ โอ้ย เดี๋ยวเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันทุกคน ถ้าโชคดีเราก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งคู่ขนานอย่าลืมฝั่งนู้นเป็นวัดยานนาวาพระอารามหลวงนะครับ นี่ครับเดินจาก Decor do โฮสเทลไม่ไกล เราก็จะเจอสะพานตากสินแล้วเดินมาดูวิวอย่างนี้ได้เลยแล้วข้ามฝั่งไปนิดเดียวก็จะเจอเส้น เจริญกรุงนะฮะโรบินสันบางรักไปสาทรได้ง่ายมากวัดวัดเอ่อเขาเรียกวัดอะไรนะวัด อุมาเทวีก็อยู่ตรงนั้นนะทุกคน นะฮะเห็นไหมฮะเสนาเฟสทุกคน ซึ่งห่างจาก Decor do นิดเดียวที่เราไปกินบ้านขาหมูไปกินโจ๊กของป้าสมรนะฮะมีรถไฟฟ้ามาแล้วค่ะ นี่มุ่งหน้าวงเวียนใหญ่แล้วก็สะพานกรุงธนแล้วก็วัดโพนิมิตรซึ่งวัดโพนิมิตรเราลงปุ๊บเราก็เดินหน่อยเดียวก็จะไปถึงวัดที่มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเจดีย์ที่บรมบรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากสินและอัครมเหสีชื่อว่าวัดอินทารามวรวิหารทุกคน นี่ค่ะยิ่งใหญ่มากนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาของเรา ไปเราไปลงฟากบางรักกันนะครับ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ตึกที่สร้างไม่เสร็จแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลย นะครับ นี่ครับทุกคนวัดยานนาวาเนี่ยฮะรถไฟฟ้า สวยไหมฮะสะพานตากสินจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน ทันทีทันใดก็มาเลยทุกคนยังกับรู้งานนะฮะรถไฟฟ้า The บี ที เอส นี่ฮะ นะฮะ